กับสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องและเอฟซีเบิร์ดสกูตสุคนเดอร์มันมาพบกันอีกแล้วเนาะกับ่องสาวไก่สาวลาวเนาะพี่น้องตอนนี้กับสวายแล้วเนาะพี่น้องแปดเก้าโมงแลลวเนาะเฮากะสิมาหาเลาะโคกเลอกป่าเนาะพี่น้องมันนี่กะซิมาอันแน่ไข่บุนแดงเนาะพี่น้องเห็ดงานซันซูงเด้อมันนี้ซิมาเนี่ไข่บุนแดงเมื่อคายเนาะพี่น้องแล้วกะกินน้ำอะไรเนาะพาะว่าบ่มียังกินนะตอนเลนตอนเถียงเนาะพี่น้อง เมื่อสุบเนาะคันวะสิได้ร้ายพี่น้องเลยเอากับคายน้ำเนาะหมดกับครบตอนนี้กันอยู่โคกอยู่ป่าพี่พี่น้องตอนนี้ก็ได้หาเหรอเซอบรรยากาศตามโคกตามป่าเนะาะหาแหน่ไขมดุมดแดงยังบ่ทันได้แหน่เนาะพี่นอ้องย่างมาเลยยังบ่ทันได้พ่อจากห้างเนาะ เอาสิมาแหน่หางนี่พี่น้องนี่เห็นอยู่บนเนาะนี่หางหมดแดงมาเบิ่งแม่สากายแหนเนาะมีไข่อยู่บ่เออมีอยู่ด้ตกกูผุผลงมา สีเห็ดเนาะพี่น้องตกลงมาดิตกลงมาใส่กระต่าเนะาะไข่ไข่เบง่งพี่น้องเอ้ยมันยังโมเมนต์อันถึกช่วงยามมันเนาะแม่นเนาะตอนนี้ก็ยังไข่รีบอยู่ขันยามไข่เบ่งค่แะแมนเดี๋ยวนี้งกำลังเริ่มกำลังเริ่มเบ่งเนาะ กับมาแห่ก่อนแล้วพี่น้องหาเมื่อให้ได้ลลยกับเมื่อให้ย้ายของสก,กายและใครเนาะพี่น้องเผลไปตลาดสวรรค์นเนะเาะาขันบ่ข่าวทั้งพี่ บ่มีไข่พี่น้องบางหังก็ได้เนาะพี่ยิงใส่แม่เนาะแมมันได้่่หใจมือดวนมามาพี่น้องไปแง่หังมุดแดงใหญ่กันเนาะบันนี้ ใหญ่ใหญ่ลี่หางหมูดแดงกันนี่พี่น้องเออโอ้โหสิมีไข่าลายหรือบ่อเนาะถ้าเป็นตอนอันไข่เบ่งนี่แห้งระเบ้าเลยเบิ่งเบ่ง,บงปัดนี่พี่น้องหางหมูดแดงความใหญ่ถ้าเบิง่งแม่ของสกายบัญชีอัน,น่ะเอาโอ้อยบ่มีไข่บ่มบแม่แบบโอ้ตัวแม่หมูดแดงพี่น้องยาว,ยาวๆเนาะ ทายหนหลังไข่แดงอันคิอีกอันนอยู่ไหนพูสิบ่อยากถือกระตาปานไดพี่น้องเพราะว่าหางมันอยู่ในอันเงามากโลดเนาะต่อไมนี่ต่อมที่เขาบักไข่มันคุื่ยๆพี่น้องเอ้ยา

បាក់គូពឹកៗពីងអើយហាំងមាត់ដែងតែរហាំងនៅយំតំនឹងពីងអើយមើងម៉ៃហៅក៏មិនដែរញាវเนาะ ถูกครูอื่นๆลงลุ่มผู้พ่อยามได้พ <lequel> ่ออันสิหลายๆแน่นี่ไม่รุดตลอดพอแหละมาต่อหางที่สองกันอีกหางนี่บ่ฮู้สิมีหรือบ่ แดดแหงอีพี่น้องตอนนี้แฮมมีอยู่นอกหางนี่ก็ได้มาต่อหางที่สมกเลยพี่น้องหางที่สมก็หางบักตีหนึ่งเนาะบ่หางนี่มันบ่มี ลายหังลีในกกบกนี่พี่น้องเอ้ยแบบพู้ยทีๆ่ๆไปเลยหาหังเลยเนาะแต่บางหังกับโบบีไข่มาเบิ่งหังใหญ่ๆตัวน,นั้นเนาะพี่น้องป๊อปแบบลายหังแหงกันรีพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งพี่น้องเบิงงบ่งในหังหมดแดงว้ายไข่ก็เดี้ยกระดอดแท้อันนี้คู่พึกลงมาโอ้ยเหี้ยลงตะล่างเบิ้ด โอ้ยกระตาปิดเลยเนาะแดดพี่้องเ้ยแดดแล้วก็ไล่หูไล่ตาเนาะเพราะว่าเขาแนมขึ้นสูงค่ะนะครบหู ห้างนี่กับไข่คู่ผึกๆพี่น้องเอ้ยมีย่เห็ดิเอาคู่เหนื่อยๆลงมาได้จะบบมี มากันเด้อพี่น้องมาแดงโคบเจ็บจะเทะได้แหละเจ็บ็อดทนต้อหากินขอบ้านนอกบ้านนาทำแหละหากินตามธรรมชาตินะมาเบิ่งกันพี่น้องทำหย่านี้นี่าสิได้ลายสำหรับโอ้แม่หมดแดงนปืดเบิ่งดูแม่ อภา,าปืดเบิ่งดูเสียห้เบิ่งเนาะพี่น้องให้เบิ่งไข,ข่มันทางลุ่มเนาะนี่ขาวจวงอยู่ทางลุ่มเลยพี่น้องมาพี่น้องตอนนี้เราไกลกันแย่ไข่ดแดงแทนแหม่เนาะเปลี่ยนกันทางนี้ก็ซือรยาดมีไข่ปันไดเด้อบ่มี่น้อแม่ บ <gas> ิังจ <ham S 2> ะคือบ่อนคนแงอันเป็นใบไม้ตายทั้งพื้นเนาะกวาดยากจะตาปีนเลยเนาะ มาเบิ่งพี่น้องแม่ของสกายพนเย่หางนี่เนาะปอ้ยไข่คู่ผึกๆลงบะถือกระตาพี่น้องเอ้เพราะมันเป็นอันหางหมดแดงตั้งขึ้นเซิงเลย้ะพี่นอ้องบูามาวูบกระตาเอาเสียเอาอยู่มองใดนะก็เลยยากจักหน่อยเนาะบ้าดไข่ลายลีคู่เหื่อยๆลงมา มาบึงพี่น้องมาพ่อต้นบกอีกแล้วเนาะมาพ่อต้นบกย้ำได้หั่งบนแดงใหญ่ย้ำนั่นพี่น้องเอ้ยหังแบบห้าหัวห้าหัวเลยเนาะว้าวคู่ผึบๆป้าตู่ไข่บุดแดง ถ้าข้าแย่ไข่เบกงนี่ชิม่วนกูหน,นีพี่นออ้องเบกอ้ยอมาต่อห้างที่สองกันพี่น้องแย่ในกุ๊กบ๊นี่ม่วนเนาะพี่น้องเพราะว่าเป็นห้างโยดออกมานอกพี่เนาะไข่กะซีลายๆเนาะ แดดพี่น้องเอ้ยหูตาก็มืดมัวเนาะเท้าแหน่ทั้งหมดแดงแหน่ตอนแดดมันจังบอก,อน,ก,น,กนกันกับแม่เนาะพี่น้องไข่มันเขาจะได้แต่ไข่บุตแดงเนาะแม่มันก็สิบลงมาในกระตาาว่าทามาแหน่ตอนห่มทั้งแหม่ทั้งไข่ก็ลงมาเนาะพี่น้องกอนกันอยู่ในกระตาเลยยนกินตามเปลือกดูเด้ใส่หมดแดงพอดีตอนเมื่อไปพันเอาเปลือกดูเนาะแม่เนาะ เมื่อต่ำมาเบิ่งพี่น้องหางนี่สองหางเลยเนาะพันกกไม้เนาะพี่น้องกกว่าพัดง่ายเนาะเขาพัดแล้วเขากัดหน่วงลงมาเนอแล้วก็แย่เอาจังสบายพี่น้องเลยไม่ไข่แทบต่ว่าตอนนี้มันจะค้างหางพี่ตัวถึงพี่ เฮ้ยครูถิมบเนอมีไข่อยู่เนาะพี่น้องน้องไข่บดแดงบดตึงบดตึงกันเนาะหาอยู่หากินมันบ่มีแนวกินเนาะพี่น้องเ้ยหาไปว่สิแหละกินแต่ตอนยังบดตึงจนท้าบดแดงตึงผูเลย อีกประมาณเดือนหน้าก็คือสิอไ้กินไข่หมุดแดงตึงเนาะพี่น้องขันป้าตกไข่ครูผึ่บผึก,กพี่น้องมึงแน่หัางนี่ให้ไข่ยอยากเบ่งเด้อแม่เอ้ยหัางใหญ่ใหญ่พี่น้อง ไดตึงได้ห้างนี่ค่ะพี่น้องเอ้ยป้อตคะคู่ระถึกมาเบิ่งพี่น้องไข่บนแดงห้างตัวเขาแหน่ไปมันกินนี่ป้อตัวตึงคากาลีพี่น้องมึงเนี่ยมีแต่ไขยย่ใหญ่ๆเนาะเป็นไข่เป็นนางอเลยพี่น้องขันเขาได้แต่แบบนี้นี่ป้อตตได้ลายๆวาสินะเ่าได้ถยพี่น้องเอ้ยท้ามันเป็นไข่ใหญ่ฮะ ยานทรายกระตาขาดน้องพี่น้องมึงแน่ทรายกระตาเฮ้าก็ได้น้อยหนึ่งกระตาจนนักยนยุนพี่น้องเ่ี่ยกระตาขาดแล้วบวคุ้มเนาะเฮ้าจะเฮ้าสีมืออะไรเนาะพี่น้องตอนนี้ก็ได้บบได้แห่ต่อเนาะมือหนาเฮาจะสีมาแห่อีกพี่น้องเพราะว่าบ่มั่นใจน้ำทรายกระตาเนาะมันขาดแล้วแบบชิบได้ยังเลยนะนะ สำหรับคลิปนี้สาวไก่กัะชิคอจบคลิปไว้เสนีเดอ้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามส่องสาวไก่สาวเล้าเ,เดอ้อที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจง้งเตือนเพื่อสิบุิญาภาดคลิปใหม่ๆจากส่องสาวไก่สาวล้วเด้อพี่น้องสบายดี